เราดีใจเลยเอาน้ำแดงยังมาถวายเพื่อนนะ
อืมดีใจด้วยนักข่าวเขามาถวถวาย
น้ำส้ม ครับ
อย่าถือทงถือท่าลูกหลานด้วยครับ
เออมีน้ำส้มน้ำเปล่ามาเนาะ
โอ้โห ไหเจ้าแม่ไห
เจ้าแม่ให้
ครับ อื่นทั้งสองไปเลยล่ะครับ อืม
อย่าลืมล่างหาสูตรน้ำเด้อค่ะมาหอดปึ๊บก็เห็นปั๊บเลย
บอกลูกบอกหลานเนี่ยลูกหลานทางบ่มีอยากบ่มีกินบ่มีเนี่ยมึงเฮือนมึงซ่านโดด
ในห้าศูนย์อยู่ใส่ เห็นบ่ อยู่ในไหบ่
ซื้อข้าวสารกินเป็นโล
จ้ะ
อืม
เห็นที่ไหอันดับแรก
ย่ำได้มีสี่สิบบาทก็
ห้าศูนย์
มาหอดเห็นหาศูนย์เลย
ไปซื้อ เป็นละสี่สิบ
แล้วพอดีทูบอันนั้นก็ชี้ไปที่ถุงปุ๋ยเนาะถุงปุ๋ยก็ห้าแล้วก็เป็นล้อรถก็ศูนย์อีก
ห้าศูนย์ นี่ ทุบล้มไปเลยเนาะชี้ไปเลยเนาะนี่
อืม
ใช่ค่ะ
นี่
สิไปหาเลขหาวงกลมกับศูนย์น่ะเนาะ
แมน
ห้า
นั่น
ถุง
ศูนย์
รอรถ
ปุ๋ยน่ะเป็นเลขหานะ
อืม
แปลกมากเลยเนาะ
ครับ
แมน
คุณลุง
มันลงไปเลยลงไปแบบ
กัน แล้วบัดนี้ก็เห็นอยู่น้ำไห
บ่เอิดเออ
เห็นอยู่น้ำไหกับหา
ครับ
นี่นี่หาศูนย์แบบง่ายเลย
ครับมันก็เลยจัง บ่รบกวนเพื่อนบ้านใดไหมมันกับคนมันมาหลายเนาะ
นี่มันเลขหก
เออ
ใหญ่มากเลยเนาะเลขหก อันนี้มันเลขสาม
บ่ได้
นี่
ใน
สู้เพื่อน
เห็นอยู่
ในใน
บ่ได้
ตรงนั้นน่ะ
ในห้าศูนย์ตัวไหน
นี่
เลขหกเลขสาม
ขออนุญาตนะคะนี่
เออเออทุบ
โอ้ใหญ่เนาะพี่น้อยเนาะ
เออเออ จ้ะเอาทุบทีก็ได้อ่ะ เอาโอเคเนี่ยโอ้ห้าศูนย์
แมน
อืม
ใหญ่เนาะ
เห็นไหมพี่น้อยสามแบบนี้แหละสามมันนะพี่น้อยเนี่ย นี่สาม
ขออนุญาตนะคะ เป็นหูสองข้างบ่คะ
ครับครับมีหูสองข้าง
อ๋อ
โอ้ใหญ่มาก
สวยมากเลย
สวยมากเลย
ครับเขาประดับให้เพื่อนงามเพื่อนปูจน
ขออนุญาตจับนะคะ
ก็มีเลยนะเนาะนี่โอ้แปลกมากเลย
ครับ คนละบุญไปเลยบ่มี
ให้ทรงแบบนี้เนาะยาก
ว่าเป็นจังบุญผมเนี่ยเป็นยังวะ
หนูแนมเห็นแต่หาหา
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่คัดบ่ได้ยังไง
จับก็เลยงามเลยเนาะ
เป็นแบบนี้เลยวะลุง
บ่
งามเลยเนาะ
แบบมาเพิ่นมาไปสิเลยอยู่เขาก็บอกหลายคน
ต้องต้องมีคู่ผัวเมีย อันนี้ถ้าท่านผู้หญิง
ครับขออนุญาตเด้อขอบอก
ขออนุญาตเด้อลูกหลานขอ
ลูกหลาน
ลูกหลานขอไปดูเด้อถือสาเนาะ
เขาดูถูกดูถูกแล้วมา
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
จ้า
เขาดูถูกแล้วมาขอ
ครับ
ได้ตัวไหนเนาะจ้าเนาะ
ไทยทำเด้ออย่าถือสาเด้อเราเอาของมาถวาย
สวัสดีครับ
ครับนี่ละ
จ้านะ
นี่ละแม่บ้าน
โอ้แม่บ้านบอกโอ้สาธุ
ครับครับแม่บ้านบ่เป็นหยังตัวนี้
จ้า จ้า
ครับ
เดี๋ยว
ขาลูกหลานลูกหยังเด้อ จะไหนก็อย่าถือสมถือสาเถอะ ขอมาถ่ายทำครับขออนุญาตดู
จ้ะเดี๋ยวให้ลุง
ครับ
ไว้น้ำให้ด้วย
เออ
ลูกหลานก็มีอย่างเด้อมีแต่น้ำส้มน้ำแดง
นี่น้ำหวานน้ำส้มก็มาถวายน้ำกินก็ถวายเป็นแพ็คเลย
จ้ะ
เออโอ้เป็นจังบุญเพื่อน
จ้ะ
ได้พอทีมงานดูถูกดูหยังข่าวทำ
ครับขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
แล้วก็นาคน้อยมณีชาแนลแล้วก็แอนฟิลเด้อ
ครับ มาถ่ายทำเพื่อนบอกว่าหยังดอกบอกเพื่อนแล้วเพื่อนว่าถ่ายทำได้
จ้าได้เนาะ
ครับครับครับได้แล้ว
ลูกหลานขออนุญาตอะไรจ้ะ
ขออนุญาตแล้วอืม
ให้ให้งามค่ะ
ให้งามไปดีเด้อ
ครับงามครับ
งามมากเลย
ครับ
จุดธูปสักดอกนะคะ
เก็บดอกครับ ขอโศกขอลาภ
จุดธูปเจ็ดดอกขอโชคขอลาภ
ครับ เทียนบ่ต้องจุดก็ได้ครับ จุดแต่ถูก
ไป จ้ะ
เป็นไหวเขาแล้ว
นี่นะครับคุณผู้ชมนะ
โอ้คนมาเยอะแต่ละวัน
ครับโอ้สาธุสาธุ
เขามาถ่ายทำลูกหลาน
ยี่นะ
เลขห้าดิ
ผม
บอก
โอ้ห้า
อันนี้
ห้า
ศูนย์
หาก็ต้องหาศูนย์เลยเนาะ
ศูนย์บอก
เลขห้าไหน
เอาเลยเลขหาเลขหาตัวเดียว
กับอายุผมพอดี
เนาะ
มีหาก็ต้องหาศูนย์ครับ
อ่าห้าศูนย์อยู่โหลด
ครับ อายุผมเอาหายขึ้นเนาะ
จ้ะ
อายุห้าสิบ
อ่าค่ะ
อายุห้าสิบ
ครับห้าสิบอายุก็บอกแล้วบ้าน
โอ้
บ้านเลขที่
เลขที่สี่เจ็ด
บ้านเลขที่
สี่เจ็ด
บ้านเลขที่
สี่เจ็ดเนาะ
ครับเลขผมนั้นดังๆตอนนั้นก็เลขหมอทรง
สี่เจ็ด
อืม
หมอทรงสองคน
โมทรงว่าอย่างวังโมทรงเลขไหน
ค่ะ
หมอทรงบอกเลขว่าหกเก้าแปด หก หก แปดเก้า
หกแปดเก้า
เออแล้วก็ หมอทรงผู้หญิงคนแรก
ครับ
อืม
หมอทรงคนผู้ชายคนสองก็แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
แต่เรียกผมมาขอกับ มาขอกับเมียนั่นกลางคืน
ครับ
เด็กๆก็เลย เล่าให้
จ้ะ
เก้าเก้าศูนย์แค่นั้นเราอะ
เก้าเก้าศูนย์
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 ครับ เออน้องนั้น
เก้าเก้าศูนย์
น้องน้องน้องนั้นก็มีบ้านเลขที่สี่เจ็ดกับห้าศูนย์นะอยู่
งวด
นี่มี
อายุเนาะ
นี้บ่ครับ
งวดนี้เลยจ้ะ
งวดนี้ครับ
งวดนี้เนาะ
อันจดให้หนูได้บ่คะ
หมอตะได้
ครับ
เออจดเอาสมุดเราจดหน่อย
จดจดเอาไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสิจด
โอ้หนังสือคือจากตัวใหญ่ใช่นอ เออตาเห็นหูเด้อ คนแรกผู้หญิงมาจากศรีสะเกษบ้านย่างเตี้ย
โอ้มาเนี่ย
เออเขาส่ง แล้ว เขามาส่งหลายอีกผมว่าให้ส่งนอกจากสืบงวดหลัง
จ้ะ
แม่นเนาะ
ครับเพราะว่าสู้เคลื่อนไหวเพื่อนหลายนี่ตัวนี้หมอส่งคนที่สองมาจากรอยเอ็ดเออมือเดียวกันได้
จ้ะ
คนแรก
นี่
มือเดียวกัน
ศรีสะเกษคนที่สอง
เออมือเดียวกัน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดจ้ะ
มือมือเดียวกัน หากได้เลขไข่ๆตัวเดียวกันเลยนะครับ
จ้ะ
แต่เลขตัวนี้ทำพิธีเสร็จแล้วมามือใหม่ผมขอนำเพื่อน
พนำเพื่อน
เพื่อนก็เลยให้ตัวนี้
ตัวไหน
ครับมีเลข
ตัวใหญ่เลยครับนี่
ครับเลขเหลาเหลามีครับนี่เลขเจ้าของไห
เจ้าของ
คุณ
จะ
หาย
ครับ
พี่ชื่อเราเรามี
คงไหม
ครับนามสกุลก็
นะคะ
เราเรา
เหลามีครับ
จ้ะ
อ๋อ
เออ
อายุ
ชื่อพ่อ
ในบ้าน
ด้วยจ้ะ
จ้ะ
อายุด้วยครับ
อายุห้าสิบเนาะ
อายุแล้วก็บ้านเลข
บ้านเลข
อายุ
ที่ด้วย
ที่เนาะ
ห้าสิบโอ
เออ้
นี่แหละ
บ้านเลขที่เอาเอาพศด้วยไหม
มัน พอซอด้วยก็ได้เผื่อมันไปไป
เอาจ้ะเอาจ้ะ
นี่เอาพศหนึ่งสี่คนห้าสิบก็หนึ่งสี่ปีกุลเออแค่นี้
เรียงกันอ่ะ โอ
อื้มปีคุณ
ปีกุลหนึ่งสี่
อืม ครับเอาขอบคุณครับ
จ้า
โอ้ยลุงโชว์หน่อยครับ
เออนี่ครับครับ
โชว์หน่อยครับ
เอาโชว์หน่อย
โชว์หน่อยเอาเต็มที่ไงได้มาแล้วอ่ะ
ครับ ครับนี่เรียกของบ้านเลขที่ผมแล้วก็เลขหมอส่งแล้วก็เลขผม
จ้ะ อืม
อายุผม แล้วก็วันพศพศเกิดแค่นี้ละ ได้ซ้ำนี่
ในสำนี
น้องนั้นก็เล่าบ่หายแล้ว
เราให้เนาะ
อืม
เออ มาไปได้เราก็บ่หายแล้ววะ
อันมักตัวใดคะสุด
ฮะ
ที่วงไห้นั่นบ่คะ
วงไห้นั่นเลขผมครับเลข
ได้
อ๋อ
เจ้าของไห้
ได้ได้จังไหนครับนี่เลข
มักมัก
มักตัวเดียวนี่ละวงวง
คือคือมาขอเพิ่นให้จังไหนตอนมาขอเนี่ย
นี่ละ
ตอนมาขอ
ทำ
ทำพิธี
หันขันหาขันแปด
อ๋อ
หมอส่งบอกแล้วก็
เพิ่นมาบอกเลยดิ
อาจารย์บอกเพื่อนเห็นแดงเลยครับบ่เป็นขาวเป็นแดง
ครับ
อืม
คนละสีกับหมู่เจ้าเห็น
บ่
คนละสี
ครับอืม
เป็นเก้าไอ้ที่เก้าเก้าศูนย์นี่นะ
ครับเห็นแบบสีคือปากกานี่แหละ
โอ้สีแดงๆเลยน่ะ
อ๋อสีแดงๆเลย
ครับ
ตัวแดงแดงเกิ้งเลยนะนะ
ครับ
ครับ
โอ้
สามตัวเลยเนาะเก้าเก้า
ย
สามตัวทำนี่ละเพื่อนให้ซ้ำนี่ก็คือเลี้ยว
ศูนย์ จ้า
คือแล้ว
ครับบ่มีผู้ใดถามอีกก็บ่มีแล้ว
ครับ
อืม
นอกนั้นก็เดี๋ยวแต่ตาท่านบัดนี้
จ้าแล้วก็ตาเนาะ
เดี๋ยวแต่เออตาไฟตามันบ่แม่นคนใบหวยครับ
จ้ะ
จ้า
แม่นนะลุงก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเนาะ
เออผมก็บ่แม่นคนเล่นเลขนำแหมเล่นเต็มที่บ่เกินห้าคูณห้า ห้าบาทได้บ่แม่นห้าร้อยเลย
จ้า
ถือคู่งวดงวดละห้าบาทบ่ได้ตัว
ครับ
ผันเห็นแดงยังครึ่งมาที่
ตั้งแต่ขึ้นมานี่ฝันดีบ่ครับตั้งแต่เปิดขุดดินขึ้นมานี่
แต่มาอยู่นี่นี่พันดีถือเลขคู่งวด
คือเรียกคู่หมวด
อืมถึงเด็ก
ทุกงวดอ๋อ
งวดละห้าบาท
งวดละห้าบาทเขาหวดหมดบาทว่าถืองวดละห้าบาท
งวดห้าบาท
จ้า
ครับ
บ่แม่นห้าร้อย
บ่แม่น
ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทอืมห้าคูณห้าเด็กอันก็ได้บาทละสามสิบห้า
บาท
อ๋อ
เออมาอันอีหยังบริต้นคนบ่มีกินเนี่ยมันเฮือนกับหูด้อเนาะ
ครับ
จ้าแม่นอยู่จ้า
ครับ
เออ
แล้วจากทำพิธีแล้วล่ะลุงฝันถึงอะไรบ้างฮะอย่างเมื่อคืนเนี่ยฝันอะไรไหมฮะ
ครับ โอ้ทำวิธีเสร็จคืนหลังก็มาผันเห็นผู้ชาย
ฝันจะไหนครับ
ใช่
ไหท่องท่องนักนั่น
โอ้
ราคาสองบาทหรือสามบาทนี่แหละ
อ๋อ
ผ้าเหลื่อมทองน้ำ
พระเลื่อมทองน้ำ
จ้า
ครับ
ผมขออนุญาตนะครับ
รูปรูปร่างใช้เสื้อสีดำแล้วก็คนในรูปร่างดำ
จ้ะ
ครับผม
อืม
ตัดผมบางพระจันทร์
อืม
อืมสมัยเก่าเนาะสมัยเก่า
คนแต่เก่าเออบางพระจันทร์ปะโตอีกซ้ำ
จ้ะ
ครับ
เอ้ยเป็นตนายานคนจริงลุก
บ่
โอ
เออ้บ่เชื่ออย่าลบหลู่
จ้า
เบิ่งเบิ่งจ้ะล่ะ
ครับ
คนลุกเดี๋ยวต้น
เออ
คนลุกอีหลีคนลุก
คนลุกแล้วเนาะ
โอ้
ทุกคนนี่ก็ยื่นกันอยู่อยู่นี่
ก็ยังว่า เออบ่เชื่ออย่าลบหลู่
โอ้
อ๋อคน
อ่ายื่นกูคนลุก
เออ
ครับ
ให้เจ๊ขึ้นมากันด้วยบ่นี่จะได้โชว์หน่อย
นั่นละ เออ
ได้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยเนาะ
แต่สิละโซ่เสี้ยนหวยเสี้ยนหยังอย่าอย่าว่าผมใบหวยเด้อ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เอ้ยขอขอสักรูปครับ
ครับ
เนี่ยไหมคะ
ว่าสักรูปบ่
อ๋อ จ้ะอืม
เอาเด็ดๆเลยเนาะเออเอาเลยเจ้า
ครับผม
จ้ะแล้วเมื่อคืนนี่ฟันอีกบ่เมื่อคืนนี่
เออ โอ้ยมื้อคืนผันอยู่หักบ่อยากเว้า
เว้าจังหน่อยเดี๋ยวบ่อ้อมๆก็ได้
มันบ่หยังดอกเขายันว่า
เป็นหยัง
คือเจ้าของเอาสมบัติไปเสื่อง
อ๋อฟันเราจะพอเอาสมบัติไปเสียง
เออบ่ยันยันคนน้ำบ้านแค่ทำนี้ก็แห้งแล้ว
อืม
อ๋อ
เออ
แต่ก็ฝันดี
ผันดี
เมื่อคืนนี่นะ
เออเล่าอีหลี
ครับ
เป็น
ผัวเมียเล่าอีหลี
เป็นเป็นปูอย่างนะที่มาเนี่ย
เป็น
ก็ได้
แบบผู้ผู้เผาสมบัติ
ปูเฝ้าสมบัติอ๋อปูโสม
อ๋อผู้เฝ้าสมบัติ
ผู้สม
ครับ
หลวงปู่โสมไหมเนาะ
ปูโสมหลวงปู่
ปู่โสมเฝ้าสมบัติ
คน คนคนเผาสมบัติเป็นผัวกับเมียคนแต่เก่านะว่ายังไง
โอ
จ้าคนโบ้ราณ
คนโบราณคนแปดศอกคือคนจักศอกกันไหม
จ้า
ครับ
อืมแต่พระพระเจ้าทอใดกุฟ้ามาแล้วนะ
ครับ จ้ะ
จ้า
แล้วลุงหายเนี่ยลุงจะไว้นี่ตลอดเลยหรือว่าจะยังไงครับ
ว่าจะไว้นี่แกอยาก
แกอยากอยู่บ้านหรือ
แกแกอยากแกอยากอยู่นี่ หากแต่ว่าพอส่งกับเจ้าถ้ำก็มาคือกัน
จ้ะ
เห็นแกนั่งอยู่นี่แนมผัวเมียสองคนนี่ว่าบ่มีกินบ่มีอยากอีหลี
อ๋อ จ้ะ
อันตามส่งเขาจิตหากันครับ
อืม
หากแต่ว่าคนเสือกับเสือหากแต่ว่าผมเสือแล้ว
ครับ
เพราะว่าผมพันปึ๊บไปกลเจอ
เนาะพ่อกับเจ้าของเนาะจ้ะ
ครับ เห็นตั้งแต่น้ำหนัง
จ้ะอ๋อ
เออ
มาพ่อกับเจ้าของบัดนี้เสื้อ
อีหลีเนาะ
แม่นเชื่อแล้ว
บ่เสื้อก็ต้องเสื้อเนาะ
บ่เสือก็ต้องเสือบ่แม่นคนแต่งกุขึ้นมาครับลูกบ้ายเมืองก็ได้หากแต่บ้ายเราได้อยู่
ครับ
ของแท้บ่ของแท้กับเมืองโลด
ไม่เลย
จ้ะ
เออบ่ตัวบ่แม่น
อ๋อ
จับได้
ตาคน
จับได้อยุ่นบ่ครับ
เออจับได้อยู่หากอย่าไปลูบเลย
ครับได้
ครับ
เย็นหรือเปล่า
แต่ว่าจับต้องได้เนาะ
จับจับได้อยู่อย่าไปลูบเพื่อน
จ้ะ จ้ะ อ๋อก็
สองหูนำได้ครับ ประดับเพื่อน
ครับก็นี่นะครับลุงชื่อลุงอะไรนะลุง
ครับ ลุงเหลาเหลามีครับ
ลุงเหลาเหลามีลุงเหลาเหลามี
เราเรามีชอบชอบชอบชื่อมากเลย
เหลาเหลาเหลา
นามสกุลเหลามี
เราเรามี
คุณลุงเหลา
อายุห้าสิบนะครับ
ลุงเรา
นามสกุลเรามี
ครับ
นะครับโอ้
ก็เรียกเป็นเราเรามีเนาะ
ครับก็ลุงก็มาแบบใจดีมากนะครับมาลุงแบบไปต้อนรับเลยนะครับเนี่ยโอ้ยลุงเป็นคนที่
ครับ ครับ ตอนรับดีแล้วก็เออ
เดินไปต้อนรับเลย
สุดยอดเลยนะครับลุง
ครับครับ
หายากก็ไม่
หายากแล้วรถ
กันเอง
เออว่าต้องไปตัวเขานะ
ไม่ต้องไปตัวเขาเนอะลุงเนาะ
ว่าความจริงตั้มมาส่งวะ
ครับมีอะไรก็พูดความจริงแล้วก็ได้จริงๆนะครับอ่ะเป็น
ครับ ครับ ครับครับ
เลขนี้นะลุงเนาะ
ครับเลขตัวนี้ละ
แบ่งปันกันเนาะลุงก็ไม่ปิดบังด้วยเนาะ
เดี๋ยวโชว์โชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
อืมลุงก็ไม่ปิดบังด้วยเลขเนี่ย
บอบอปิดบังปิดบังบ่ได้เพราะว่ามันดังไปแล้ว
ดังไปเลย
เออเจ้าสิปิดแบบไหนปิดเขาก็ต้องถามหาอยู่แล้ว
จ้ะ
ว่าเรียกมาจากไสก็อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นี่ละถ้าได้โชคได้ลาภก็เอาน้ำกันนี่ละ
ครับ
ค่ะ
พ่อได้เห็ดเฮือนเห็ดหยังให้เล่าอยู่งามๆกูกูสี
เออเออเอา
ค่ะโอ้แมนแมน
แบบคือของเรานี่ละ
อืมบางที
อืม
แมนค่ะ
ถ้าเห็ด
เอาให้ได้เฮ่ครูจังหวัดครูตำบลไปโลด
ครับเห็ดเห็ดบ้านในเล่าเนาะ
ค่ะ
เออเฮ็ดบ้านสร้างอันนี้ให้เขา
เป็น เล็กๆเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ ถ้าผู้ใดเสือก็
จัด
จัดไปเลยลอตเตอรี่มีใบมองใดโทรติดหาติดต่อที่น้ำลูกน้ำหลานอยู่
จ้ะ
กรุงเทพโลด
ผู้ใดบ่เสือก็แล้วแต่เด้อจ้ะ
บ่เสือก็อย่าลบหลู่เล่า
จ้ะเนาะ
เอาตัวผมเสือแท้
จ้ะ
เกิดมาบ่เคยเห็นแบบนี้
จ้ะไกลไหมลุงที่ที่ขุดได้ในไกลไหมจากนี้ไป
ไม่นี่ครับมันไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรครับ
ไกลไกลไหมจากนี้ไปที่ขุดนะ
ไม่ไกลครับนี่นี่ประมาณยี่สิบเมตรนี่
โอ้ยเดี๋ยวไปเดินไปดูได้
อยากอยากไปดูจังเลยค่ะ
อยากไปดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พาพาไปดูได้ไหมคะ
ได้ได้
ครับพาไปดูได้
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ถ่ายแต่นี่นี่ของคุณลุงมากเดี๋ยวขอถ่ายไหสักหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับเออขอถ่ายรูปเจได้
โอ้เดี๋ยวไปดูที่ขุดด้วยเผื่อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีเขารออยู่
ครับครับเผื่อ ครับเผื่อแกรอดูดูดูว่ามาทำข่าวต้อง
ลุง
ไม่ไปทำที่ขุดอีก
เราดีใจเลยเอาน้ำแดงยังมาถวายเพื่อนนะ
อืมดีใจด้วยนักข่าวเขามาถวถวาย
น้ำส้ม ครับ
อย่าถือส่งถือท่าลูกหลานด้วยครับ
เออมีน้ำส้มน้ำเปล่ามาเนาะ
โอ้โห ไหเจะแม่ไห
แม่ให้
ครับ อื่นทั้งสองไปเลยล่ะครับ อืม
อย่าลืมล่างหาสูตรน้ำเด้อค่ะ มาหอดปึ๊บก็เห็นปับเลย
บอกลูกบอกหลานนะลูกหลานทางบ่มีอยากบ่มีกินบ่มีแนวมึงเฮือนมึงซ่านโดด
ในห้าศูนย์อยู่ใส่ เห็นบ่ อยู่ในไหบ่
ซื้อข้าวสารกินเป็นโล
จ้ะ
อืม
เห็นที่ไหอันดับแรก
ย่ำได้มีสี่สิบบาทก็
ห้าศูนย์
มาหอดเห็นหาศูนย์เลย
ไปซื้อ เทื่อละสี่สิบ
แล้วพอดีทูบอันนั้นก็ชี้ไปที่ถุงปุ๋ยเนาะถุงปุ๋ยก็ห้าแล้วก็เป็นล้อรถก็ศูนย์อีก
ห้าศูนย์ นี่ ทูบล้มไปเลยเนาะชี้ไปเลยตอนนี้
อืม
ใช่ค่ะ
นี่
สิไปหาเลขหาวงกลมก็หาศูนย์น่ะเนาะ
แมน
ห้า
นั่น
ถุง
ศูนย์
รอรถ
ปุ๋ยน่ะเป็นเลขหานะ
อืม
แปลกมากเลยเนาะ
ครับ
แมน
คุณลุง
มันลงไปเลยลงไปแบบ
กัน แล้วบัดนี้ก็เห็นอยู่น้ำไห
บ่เกิดเออ
พี่น้อย
เห็นอยู่น้ำไหกับหา
ครับ
นี่นี่หาศูนย์บักง่ายเลย
ใหญ่นะ
ครับมันก็เลยจัง บ่รบกวนเพื่อนบ้านใดไหมมันก็คนมันมาหลายเนาะ
นี่มันเลขหก
เออ
ใหญ่มากเลยเนาะเลขหก อันนี้มันเลขสาม
บ่ได้
นี่
ใน
สู้เพื่อนบ่ได้
เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ในในในห้าศูนย์ตัวไหน
นี่
เลขหกเลขสาม
ขออนุญาตนะคะนี่
เออทูบ
โอ้ใหญ่เนาะพี่น้อยเนาะ
เออเออ จ้ะเอาทูบที่ก็ได้อ่ะ เอาโอเคเนี่ยโอ้ห้าศูนย์
แมน
อืม
ใหญ่เนาะ
เห็นไหมพี่น้อย สามแบบนี้แหละสามอันนี้พี่น้อยเนี่ย มีสาม
ขออนุญาตนะ
อันนี้เลขหก
เป็นหูสองข้างบ่คะ
ครับครับมีหูสองข้าง
อ๋อ
โอ้ใหญ่มากเลย
สวยมากเลย
สวยมากเลย
ครับเขาประดับให้เพื่อนงามเพื่อนกูจน
ขออนุญาตจับนะคะ
โอ้มีเลยนะตอนนี้โอ้แปลกมากเลย
ครับ เป็นบุญไปเลยบ่มี
ให้ทรงแบบนี้เนาะยาก
ว่าเป็นจังบุญผมเนี่ยเป็นยังวะ
หนูแนมเห็นแต่หาหา
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่คัดบ่ได้ยังเทื่อ
จากก็เลยล่างเลยเนาะ
เป็นแบบนี้เลยวะลุง
บ่
งามเลยเนาะ
แบบมาเพิ่นมาไปสิเลยอยู่เขาก็บอกหลายคน
ต้องต้องมีคู่ผัวเมีย อันนี้ถ้าท่านผู้หญิง
เราดีใจเลยเอาน้ำแดงยังมาถวายเพื่อนนะ
อืมดีใจดอกนักข่าวเขามาถมถวาย
น้ำส้ม ครับ
อย่าถือทงถือท่าลูกหลานเด้อครับ
เออมีน้ำส้มน้ำเปล่ามาเนาะ
โอ้โห ไหเจ้าแม่ไห
แม่ให้
ครับ อื่นทั้งสองไปเลยล่ะครับ อืม
อย่าลืมล่างหาสูตรน้ำเด้อค่ะ มาหอดปึ๊บก็เห็นปับเลย
บอกลูกบอกหลานนะลูกหลานทางบ่มีอยากบ่มีกินบ่มีแนวมึงเฮือนมึงซ่านโดด
ในห้าศูนย์อยู่ใส่ เห็นบ่ อยู่ในไหบ่
ซื้อข้าวสารกินเป็นโล
จ้ะ
อืม
เห็นที่ไหอันดับแรก
ย่ำได้มีสี่สิบบาทก็
ห้าศูนย์
มาหอดเห็นหาศูนย์เลย
ไปซื้อ เทื่อละสี่สิบ
แล้วพอดีทูบอันนั้นก็ชี้ไปที่ถุงปุ๋ยเนาะถุงปุ๋ยก็ห้าแล้วก็เป็นล้อรถก็ศูนย์อีก
ห้าศูนย์ นี่ ทูบล้มไปเลยเนาะชี้ไปเลยตอนนี้
อืม
ใช่ค่ะ
นี่
สิไปหาเลขหาวงกลมก็หาศูนย์น่ะเนาะ
แมน
ห้า
นั่น
ถุง
ศูนย์
รอรถ
ปุ๋ยน่ะเป็นเลขหานะ
อืม
แปลกมากเลยเนาะ
ครับ
คุณลุง
แมนกัน
มันลงไปเลยลงไปแบบ
แล้วบัดนี้ก็เห็นอยู่น้ำไห
บ่เกิดเออ
พี่น้อย
เห็นอยู่น้ำไหกับหา
ครับ
นี่นี่หาศูนย์บักง่ายเลย
ใหญ่นะ
ครับมันก็เลยจัง บ่รบกวนเพื่อนบ้านใดไหมมันก็คนมันมาหลายเนาะ
นี่มันเลขหก
เออ
ใหญ่มากเลยเนาะเลขหก อันนี้มันเลขสาม
บ่ได้สู้
นี่เห็นอยู่
ในในใน
เพื่อนบ่ได้
ตรงนั้นน่ะ
ในห้าศูนย์ตัวไหน
นี่
เลขหกเลขสาม
ขออนุญาตนะคะนี่
เออทูบ
โอ้ใหญ่เนาะพี่น้อยเนาะ
เออเออ จ้ะเอาทูบที่ก็ได้อ่ะ เอาโอเคเนี่ยโอ้ห้าศูนย์
แมน
อืม
ใหญ่เนาะ
เห็นไหมพี่น้อย สามแบบนี้แหละสามอันนี้พี่น้อยเนี่ย มีสาม
ขออนุญาตนะ
อันนี้เลขหก
เป็นหูสองข้างบ่คะ
ครับครับมีหูสองข้าง
อ๋อ
สวยมากเลย
สวยมากเลย
ครับเขาประดับให้เพื่อนงามเพื่อนปูจน
โอ้มีเลยนะนอนนี่โอ้แปลกมากเลย
คนละรุ่นไปเลยบ่มี
ให้ทรงแบบนี้เนาะยาก
ว่าเป็นจังบุญผมนะกันยังวะ
หนูแนมเห็นแต่หาหา
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่คัดบ่ได้ยังเดียว
จากก็เลย
เป็นแบบนี้เลยเว้ยลุง
บ่
งามเลยเนาะ
แบบมาเพิ่นมาไปสิเลยอยู่เขาก็บอกหลายคน
ต้องต้องมีคู่ผัวเมีย อันนี้ถ้าท่านผู้หญิง
จ้ะ
โทรทัศน์ นำส่อง ยูทูบ ก็มา ก็เลยอยากมาหามึงมอง
อืม
เห็น รูปโบราณไหม
จ้ะ
ครับ แล้วงามอีหลีนะ
งามไปหลีครับนี่
เอาว่าโอ้ยจริงมัน แล้วคือกันแนมตั้งแต่เราคือกันเรากันแนมตั้งแต่ลูกหลานหมด
กลางคืนมีแสงออกบ่
ครับ อืม
นอนผู้เดียว